คอลัมน์คนปลายซอย ประจำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บันทึกเสด็จเยือนจีน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จนิวัติพระนครแล้ว โดยเครื่องบินพระที่นั่งของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี แปดแปดแปดเจ็ด จากสาธารณรัฐประชาชนจีน ถึงท่าอากาศยานทหารดอนเมือง เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฉะนั้น วันนี้พักคุยการบ้านการเมือง รวมทั้งเรื่องปัญหาชายแดนไทยเขมร ที่เข็มยาวของนาฬิกากำลังกระดิกทับเลข สิบสอง เพื่อตีบอกเวลาชะตาเขมรไว้สักวันก่อน เพื่อที่ผมจะได้นำเรื่องการเสด็จครั้งประวัติศาสตร์นี้ มาบันทึกไว้สืบๆไป เพื่อให้คนไทยทุกคนได้รู้ว่า จีนไทยนั้นคือครอบครัวเดียวกัน ต่อจากนี้ไม่ใช่ผมเขียนเอง หากแต่มีท่านผู้ทรงคุณวุฒิทางวิชาการหลายท่าน โพสต์ไว้เป็นวิทยาทาน ผมขออนุญาตไว้ตรงนี้ ที่จะนำมารวบรวมให้อ่านเป็นบันทึกแห่งชาติ เริ่มต้นจากโพสต์ของคุณเจริญกรุง ดังนี้ เจริญกรุง ความพิเศษและเกียรติยศสูงสุดที่จีนมีต่อไทย สะท้อนออกมาในวาระแห่งการเสด็จพระราชดำเนินเยือน สาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลจีนได้เฝ้ารับเสด็จอย่างสมพระเกียรติ และเปี่ยมด้วยสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพอันลึกซึ้ง ที่จีนมีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ซึ่งเป็นมากกว่าพิธีการต้อนรับประมุขแห่งรัฐตามปกติทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด ความพิเศษเหล่านี้สะท้อนผ่านรายละเอียดสำคัญ ที่ถูกนำมาปฏิบัติเพื่อแสดงความเคารพสูงสุดในระดับองค์พระประมุข เริ่มตั้งแต่พิธีการต้อนรับอย่างเป็นทางการ ณ มหาศาลาประชาชนกรุงปักกิ่ง ได้รับการจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ โดยมีการยิงสลุด ยี่สิบเอ็ด นัด ตามธรรมเนียมสูงสุดสากล แต่สิ่งที่สร้างความประทับใจอย่างยิ่ง คือการที่ทหารกองเกียรติยศของจีน ได้เปล่งเสียง เซี่ยงโยกขานจิ้งหลี ที่ได้ยินว่าส่งขาจิ้งหลี ในวงเล็บ หันขวาทำความเคารพ อ่านเพิ่มเติมในหมายเหตุ คล้ายเสียงภาษาไทยที่ใช้ถวายพระพรชัยมงคลว่า ทรงพระเจริญ อีกหนึ่งรายละเอียดที่เน้นย้ำถึงการถวายพระเกียรติยศสูงสุด คือการที่รัฐบาลจีนได้เชิญธงมหาราช ในวงเล็บ ธงพระราชอิสริยยศประจำพระองค์พระมหากษัตริย์ไทยขึ้นสู่ยอดเสา เคียงคู่กับธงชาติจีนและธงชาติไทยในสถานที่ประทับ โดยปกติแล้ว การต้อนรับประมุขแห่งรัฐตามหลักปฏิบัติสากล จะเชิญเพียงธงชาติของผู้มาเยือนเท่านั้น การเชิญธงมหาราชขึ้นสู่ยอดเสา ถือเป็นการปฏิบัติที่แสดงถึงการยกย่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะพระประมุขสูงสุด เทียบเท่ากับพระเกียรติยศของสมเด็จพระจักรพรรดิ ในการเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท มีการเลือกใช้คำราชาศัพท์ในภาษาจีนอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่า ปี้เซี่ย ซึ่งเป็นคำที่ใช้เรียกพระมหากษัตริย์หรือสมเด็จพระจักรพรรดิ ในวงเล็บ เทียบเท่าคำว่าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท คำนี้เป็นคำราชาศัพท์ที่มีความสำคัญและมีระดับการใช้สูงสุด สะท้อนถึงการถวายพระเกียรติในระดับเดียวกับองค์จักรพรรดิในอดีตของจีน และเป็นการยืนยันถึงความเข้าใจและให้ความสำคัญต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ตามธรรมเนียมอย่างสมบูรณ์ ทั้งนี้ในการสื่อสารกับประชาคมโลกอย่างเป็นทางการ รัฐบาลจีนได้ใช้คำที่แปลว่ากษัตริย์คือไท่หวาง และพระราชินีคือไท่กัวหวางโห ในการเรียกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตามหลักการทูตสากล ซึ่งเป็นการแยกสถานะของกษัตริย์แห่งรัฐเอกราช ออกจากคำว่าจักรพรรดิหวงตี้ ที่สงวนไว้สำหรับพระประมุขในระบบจักรวรรดิจีน การเลือกใช้คำอย่างถูกต้องตามระเบียบ ควบคู่ไปกับการถวายคำราชาศัพท์สูงสุดว่าปี้เซี่ย จึงเป็นการแสดงออกถึงการถวายความเคารพต่อพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ไทย ในฐานะพระประมุขสูงสุดของประเทศอย่างสมบูรณ์ที่สุด ความพิเศษทั้งหมดนี้เป็นเครื่องตอกย้ำถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นและยาวนาน ระหว่างราชอาณาจักรไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีน ในวาระการครบรอบ ห้าสิบ ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต และเป็นการส่งสารที่ชัดเจนว่า ความผูกพันในระดับราชวงศ์และระดับประชาชน ยังคงเป็นรากฐานอันแข็งแกร่งระหว่างสองประเทศตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หมายเหตุ เดิมเข้าใจว่าทหารกองเกียรติยศเปล่งเสียงเป็นภาษาไทยว่าทรงพระเจริญ แต่ได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่รัฐบาลจีนในปักกิ่งว่าเป็นการออกคำสั่ง เซี่ยงโย่ขานจิ้งหลี ในวงเล็บ หันขวาทำความเคารพ ที่เมื่อใช้สำเนียงเหนือจะได้ยินเป็นส่งข้านจิ้งหลี คล้ายกับคำว่าทรงพระเจริญ อย่างไรก็ดี เจ้าหน้าที่ฝ่ายจีนที่มาต้อนรับกับคณะเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยเล่าว่า มีความปลาบปลื้มที่ได้ร่วมเฝ้ารับเสด็จ และพร้อมใจกันแต่งกายไว้ทุกข์แด่สมเด็จพระพันปีหลวง ถือเป็นการถวายเกียรติให้ราชสำนักไทยด้วยความเคารพยิ่ง เรื่องกองบรรณาธิการเพจเจริญกรุง อีกเรื่องไม่ทราบว่าเป็นโพสต์ของท่านใด แต่มีผู้นำมาแชร์อย่างแพร่หลาย คุณสุภกิจนำมาแชร์ไว้ในเพจผม ดังนี้ จีนไทยครอบครัวเดียวกัน วาทกรรมที่จีนไม่เคยให้ชาติอาเซียนอื่น จีนใช้วาทกรรมทางการทูตกับทุกประเทศในอาเซียน แต่มีเพียงชาติเดียวที่ได้รับถ้อยคำที่มีน้ำหนักทางสัญลักษณ์มากที่สุด นั่นคือประโยคที่คนไทยคุ้นหูว่า จีนไทยครอบครัวเดียวกัน ซึ่งภาษาจีนคือจงไทยี่เจียชิง คำนี้ฟังเหมือนคำชม แต่ในโลกการทูตจริงๆแล้ว มันคือสัญญาทางยุทธศาสตร์ ที่จีนเลือกใช้เฉพาะกับไทยเท่านั้น เพราะไทยไม่มีข้อพิพาททางทะเล ไม่มีบาดแผลประวัติศาสตร์ และมีรากของคนเชื้อสายจีนที่ฝังลึกอยู่ในสังคมไทยมายาวนาน จนจีนเชื่อว่าฐานสังคมของไทยพร้อมจะเชื่อมกับจีนได้ง่ายที่สุดในภูมิภาคนี้ ถ้าหันไปมองสิงคโปร์ จีนไม่เคยพูดว่าครอบครัวเดียวกัน แต่ใช้คำที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง คือ与时俱进的原方位伙伴关系ซึ่งแปลว่าหุ้นส่วนทุกมิติที่พัฒนาไปตามยุคสมัย ฟังแล้วเข้มแข็งและเป็นทางการ เพราะสิงคโปร์คือรัฐเล็ก แต่มีอำนาจต่อรองสูง จีนจึงต้องใช้ภาษาของหุ้นส่วนที่เท่าเทียม มากกว่าภาษาความสนิททางอารมณ์แบบที่ใช้กับไทย ส่วนมาเลเซีย จีนเลือกใช้วาทกรรมเชิงยุทธศาสตร์ที่ผูกกับโครงการ บี อาร์ ไอ มากกว่า โดยเรียกมาเลเซียว่า มิ่งเวียนก้งถงฉีหรือชะตากรรมร่วมกัน เพราะมาเลเซียคือหัวใจสำคัญของเส้นทางสายไหมใหม่ เช่นโครงการ อี ซี อาร์ แอล แต่แม้จะใกล้ชิดทางเศรษฐกิจ จีนก็ไม่ได้ใช้ภาษาว่าเป็นครอบครัว เนื่องจากมาเลเซียมีจุดยืนที่ชัดเจนในทะเลจีนใต้ และรักษาระยะห่างในประเด็นที่อ่อนไหวต่ออธิปไตยของตนเอง อินโดนีเซียในสายตาจีนคือมหาอำนาจของอาเซียน จีนจึงใช้คำว่า เฉียนเมียนชาลัวหัวปัง หมายถึงหุ้นส่วนยุทธศาสตร์รอบด้าน ซึ่งสะท้อนความสัมพันธ์แบบรัฐต่อรัฐที่ต้องรักษาความเท่าเทียมสูง เพราะอินโดนีเซียไม่ใช่ประเทศที่จีนจะใช้วาทกรรมเชิงอารมณ์ แต่ต้องใช้ถ้อยคำที่แสดงความเคารพและความเป็นมหาอำนาจของภูมิภาคนี้ เวียดนามเป็นกรณีพิเศษที่สุดในอาเซียน เพราะจีนใช้คำว่า หงจีเจียซงตี หรือสหายบวกพี่น้อง ฟังดูแรงในเชิงอุดมการณ์ เพราะทั้งจีนและเวียดนามมีพรรคคอมมิวนิสต์ แต่จีนไม่ใช้คำว่าเจียชินกับเวียดนาม เนื่องจากความระแวงจีนฝังลึก และทั้งสองประเทศมีข้อพิพาทชายแดนและทะเลจีนใต้มายาวนาน การใช้คำว่าครอบครัวเดียวกันจึงไม่เหมาะในบริบทที่เต็มไปด้วยการแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ กัมพูชาแม้พึ่งพาจีนมากที่สุดในเชิงเศรษฐกิจและการเมือง แต่จีนกลับใช้คำว่า เทียกันเผิงโย หรือเพื่อนเหล็ก ไม่ใช่ครอบครัว คำนี้สะท้อนว่าจีนมองกัมพูชาเป็นมิตรที่มุ่งประโยชน์ร่วมกันแบบเข้มแข็ง แต่ยังไม่ใช่ความผูกพันเชิงสังคมวัฒนธรรมลึกแบบไทย และจีนก็ต้องระวังความละเอียดอ่อนในการเมืองภายในของกัมพูชาด้วย ลาวก็เช่นเดียวกับมาเลเซีย จีนใช้คำว่าหมิงเวียนก้งถงถี ชะตากรรมร่วมกัน โดยเฉพาะจากโครงการรถไฟลาวจีนและ บี อาร์ ไอ ที่ทำให้ทั้งสองประเทศถูกผูกกันไว้ในเชิงโครงสร้าง แต่จีนก็ยังไม่ยกระดับเป็นครอบครัวเดียวกัน เพราะความสัมพันธ์ยังอยู่ในกรอบผลประโยชน์ยุทธศาสตร์เป็นหลัก ไม่ใช่ความผูกพันของสังคมสองฝั่งแบบจีนไทย เมียนมาเป็นอีกกรณีหนึ่งที่ชัดเจน จีนใช้คำจากภาษาพม่าเองว่า เบาโบชิงยี่ หมายถึงมิตรภาพพี่น้องร่วมสายโลหิต ซึ่งเป็นคำที่มีน้ำหนักเชิงวัฒนธรรมในพม่า แต่จีนไม่ใช่คำแบบไทย เพราะสถานการณ์การเมืองเมียนมาไม่มั่นคง และจีนไม่ต้องการแบกรับสัญญาที่ผูกพันเกินไปในบริบทที่ควบคุมไม่ได้ เมื่อมองทุกประเทศในอาเซียน เราจึงเห็นความจริงข้อหนึ่งชัดเจนว่า ไทยคือชาติเดียวที่จีนเลือกใช้ภาษาระดับอารมณ์ทางวัฒนธรรม ไม่ใช่เพียงระดับการทูตหรือระดับยุทธศาสตร์ ไม่มีชาติใดในอาเซียนได้รับคำว่า ยี่เจียจินแบบไทย แม้ประเทศนั้นจะพึ่งพาจีนทางเศรษฐกิจมากกว่าไทยด้วยซ้ำ เพราะความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนถูกออกแบบให้ลึกถึงระดับสังคมชนชั้นกลางวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ของชุมชนชาวจีนโพ้นทะเล ซึ่งจีนถือเป็นทุนทางอำนาจที่ใช้ไม่ได้กับทุกประเทศ นี่คือเหตุผลที่จีนพูดได้เต็มปากว่า จงไทยหยี่เจียจิน แต่ไม่อาจพูดแบบเดียวกันกับประเทศอื่นในอาเซียน เพราะแต่ละคำที่จีนเลือกใช้ไม่ใช่คำสวยหรู แต่เป็นเครื่องมือกำหนดระดับความใกล้ชิด ตามที่จีนต้องการสร้างกับแต่ละประเทศอย่างเฉพาะเจาะจง และไทยคือประเทศที่จีนมองว่า ผูกได้ลึกที่สุดในทุกมิติของภูมิภาคนี้ ก็ต้องขอจบบันทึกประวัติศาสตร์นี้ด้วยคำว่า หมื่นล้านมิตรสหาย หรือจะผูกพันและจริงใจ เท่าหนึ่งในครอบครัวเดียวกัน เปลวสีเงิน